มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ GTA V1 Henshin นั่นไงเล่นจนได้นะครับคือตอนแรกผมกะว่าจะไม่เล่นนะครับอันนี้สุดท้ายผมก็ต้องไปหา footage เข้ามาใส่อีก <laughs> อ่ะและด่านแรกในวันนี้ผมขอเริ่มกับด่านไม่เลยคุณผู้ชมด่านที่ไม่ใช่ทั้งมอไซค์ไม่ใช่ทั้งรถซุปเปอร์แต่อย่างใดนะครับแต่เป็นด่านนี้ <laughs> ไม่ใช่ มันจะต้องแบบนี้ต่างหากคุณผู้ชม นี่แหละคือจะต้องบินเข้าไปหาเส้นชัยให้ได้นะครับ โอเค ได้อยู่คุณผู้ชมได้อยู่ ไม่น่าจะยากนะครับเทคเดียวขอเทคเดียว ไม่ จะรีบล่วงไปไหนเนี่ยให้ตายสิ นี่แหละขอแก้ตัวคุณผู้ชมคราวนี้ผมขอแก้ตัว คือบินเนี่ยมันไม่ยากนะครับแต่ว่าพอเข้ามาในนี้เท่านั้นแหละไม่นะเอาอีกแล้ว ไม่เอาสิคุณผู้ชมไม่เอาสิ มันไม่ยากคุณผู้ชมท่องไว้ไม่ยากไม่ยากเฮ้ยเฮ้ยเกือบ ไอ้คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นตรงนั้นเหมือนผมใช่ปะ
เดินไปดูมันอยู่
ไม่ได้เหรอ ไปไม่ได้เฉยอะโถ แหมอุตส่าห์ใช้ทริคเล็กน้อยสักหน่อยโอ้โหเจอระเบิดไปอีกหนึ่งดอกนะครับยังรอดคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยคราวนี้ว่าไงขอผ่านเถอะครับ yes <laughs> bye bye ครับพี่เอาเดี๋ยว ถามจริง <laughs> จะรีบไปไหนล่ะพี่แหมเพิ่งจะยังไม่ถึง3 นาทีเลยแหมเห็นไหมคุณผู้ชมผมบอกแล้วว่ามันง่ายใช่ไหม <laughs> เหมือนว่าตอนแรกผมจะไม่ได้พูดแบบนี้ นั่นแหละคุณผู้ชม อย่างที่บอกเลยนะครับว่ามันไม่ยากแต่ว่าจะต้องบังคับดีๆเท่านั้น อ่ะเดี๋ยวผมขอไปต่อกันอีกหนึ่งด่านนะครับด่านต่อไปก็ไปลุยกันเลย เอาเลยครับคุณผู้ชมมาต่อแตนพึ่งกับด่านที่2กันเลยนี่ด่านนี้แข่งกัน4คันนะครับมาหลังจากที่ด่านเมื่อกี้นี้เราได้ไปหยุดแบบไม่มีอะไรกั้นกันไปแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวไม่ ด่านนี้ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมแต่แค่ว่าเปลี่ยนจากคนบินมาเป็นมอไซค์บินกันแทน <laughs> แต่ด่านนี้มันคงไม่คะน้ามือผมหรอก แหมหวานหมูแน่นอนคุณผู้ชม มีคะน้าแล้วก็ต้องมีหมูมาเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆคุณผู้ชมค่อยๆ เอาล่ะของจริงคุณผู้ชมไม่พลาด นี่ไง ยังไงเรา บอกแล้วนะครับคะน้ากับหมู <laughs> เดี๋ยว สูงเกินไปนะครับอันนี้ <laughs> เหมือนจะยกธงขาวไปหนึ่งคันเดี๋ยวรอผมก่อนสิพี่ผมขอไป เข้าเส้นชัยก่อนไม่ได้เหรอ เหลือ3คันละคุณผู้ชมตอนนี้ <laughs> ช้าไม่ได้ละตอนนี้ช้าไม่ได้เดี๋ยวไม่อย่าโห โอเค นั่นแหละคุณผู้ชมนั่นแหละแบบนั้น นั่นไงคุณผู้ชมเส้นชัยข้างหน้าถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ก็เข้าเส้นชัยแล้วครับเฮ้ยไม่นะไม่อย่า จริงๆเมื่อกี้ที่ผมนี่เข้าเส้นชัยไปแล้วคุณผู้ชม คือถ้าไม่ติดไอ้ลูกสีแดงตรงนี้เนี่ยคือนี่ไงเห็นปะบอกแล้วชั่วโมงบินผมเยอะ <laughs> ด่านนี้นี่ยกธงขาวไปถึง2คันคุณผู้ชม <laughs> อ่ะไปต่อกันอีกหนึ่งด่านครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกัน มาด่านที่3คุณผู้ชมซึ่งด่านนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับสำหรับรถ F1 แบบนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เล่นแต่มอไซค์กับรถซุปเปอร์อย่างเดียวเลยชั่วโมงนี้ขอ F1 หน่อยแล้วกัน <laughs> แข่ง3รอบนะครับคุณผู้ชมแล้วเหมือนว่าด่านนี้ เกือบไปคุณผู้ชมแม่เดี๋ยวเหมือนว่าด่านแบบนี้จะอิงจากรถจริงด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราขับอย่างเดียวโดยที่ไม่เข้าพิทเนี่ยเดี๋ยวจะเบียดทำไมล่ะพี่ <laughs> โดยที่ไม่เข้าพิทนะครับ คือยางมันจะหมดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องขับเข้าพิทไปเปลี่ยนยางด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเอา โชคดีพี่ <laughs> โอ้ แหม ชนคนเดียวไม่พอมาชนผมเพิ่มอีกให้ตายสิ เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตได้จากสถานะรูปรถที่อยู่ข้างแผนที่ได้เลย ยังไงคุณผู้ชมยังไงเหมือนจะคะน้ากับหมูอีกแล้วด่านนี้ <laughs> คือถามจริง เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตจากข้างล่างซ้ายได้เลยนะครับเอาเดี๋ยวโทษทีนะครับลืมเข้าพิษ แหมแล้วตามปกติพิษมันจะต้องอยู่ข้างๆไม่ใช่เหรอข้างสนามนะครับแต่ว่าด่านนี้มันคือ เข้าไปอยู่ซะลึกเลย มีเทอร์โบด้วยนะครับขอหน่อย <laughs> ผมคิดว่ายางคงยังไม่แตกนะครับ <laughs> เพราะว่าตอนนี้สีเริ่มเปลี่ยนละคุณผู้ชมเนี่ยสังเกตดูดิ ขอให้พ้นรอบนี้ไปก่อนนะครับ เฮ้ยคุณผู้ชมเหมือนว่าผมจะเห็นใครอยู่ข้างหน้า <laughs> ถามจริง นี่ผมนอกรอบพี่แล้วนะเฮ้ยเอา หายไปอีกแล้วนะครับเขาขับอะไรอ่ะ <laughs> ไม่รู้นะครับ อีกอย่างของเขาวะ นี่แหละคุณผู้ชมเข้าพิษนะครับคราวนี้ต้องเข้าพิษ แล้วคุณผู้ชมดูสิ <laughs> ทางเข้าพิษนี่แบบ ลำบากจริงๆแล้วรถก็ยาวด้วย เดี๋ยวต้องรีบเลยคุณผู้ชม นั่นแหละสวย อย่าเพิ่งมานะพี่อย่าเพิ่งมา <laughs> รอบที่3ครับรอบสุดท้าย นี่คือพวกพี่แกหายไปกันไกลมากนะครับคือผมจอดเข้าพิษแบบสบายๆเลย <laughs> จริง นี่ซิกแซกเฮ้ย ฮะ นี่คือขับเฉียวๆก็ไม่ได้เลย รถนี่แดงเลยคุณผู้ชมแดงเถือก โค้งสุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชมคือพี่แกก็ยังหายเงียบกันอยู่เหมือนเดิมเอาล่ะ โชคดีครับพี่ผมขอเข้าเส้นชัยก่อน นี่ไงคุณผู้ชมผมรู้แล้วว่าทำไมพวกพี่แกตามผมไม่ทันสักคัน <laughs> เนี่ยพอแบบนี้เลยรถพังแต่ไม่ยอมเข้าพิษเหตุการณ์นี้มันเลยเกิดขึ้น <laughs> จะถึงเส้นชัยไหมเนี่ยพี่แหมพังทั้งคันขนาดนี้แต่ไม่เข้าพิษแปลกดี อ่ะตามจริงผมกะว่าจะหาคนมาเล่นสัก30คนนะครับแต่ว่าได้แค่3คนก็พอละ <laughs> ไปต่อด่านต่อไปเลย let's go เอาละครับคุณผู้ชมด่านที่4กันแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าด่านนี้จะง่ายหรือเปล่านะครับเพราะว่า3ด่านที่ผ่านมาเนี่ยคือไม่ค่อยเท่าไหร่เลยคุณผู้ชมคะน้ากับหมูชัดๆ <laughs> เอาล่ะด่านที่4นี่เดี๋ยวโอ้โหคือจะไปไหนแหละครับพี่แหมให้ตายสิติดเสาอีก <laughs> ไม่ชนแล้วนะคราวนี้ไม่ชนแล้วนะ <laughs> อย่าเนี่ยคือโอ้โหยังได้อยู่ ได้ไปไหนครับเนี่ย <laughs> โชคดีพี่ ชนกันยับจริงๆแหมฮะเดี๋ยวถามจริงคุณผู้ชม ถามจริง นี่คือไม่ใช่อย่างที่ผมคิดไว้นี่ปะโถเอ้ย มันไม่ใช่อย่างที่ผมคิดไว้เลยคุณผู้ชมด่านนี้ ไม่นะอย่าขวางนะพี่อย่าขวาง ดีๆละมาคุณผู้ชมคราวนี้ นี่แหละของจริงนะครับไม่พลาดอย่างน้อยก็ผ่านจุดแรกมาได้แล้วจุดนี้เดี๋ยวไม่
5 minutes later.
นี่แหละครั้งนี้แหละอย่าเชียว ค่อยๆคุณผู้ชมสวย <laughs> ขอตัวไปก่อนนะครับพวกพี่ทุกคันยังไงเล่าแหมใช้เวลาไป6นาทีนะครับ <sighs> เกือบจะไม่ใช่คะน้ากับหมูซะแล้วคุณผู้ชม <sighs> ด่านนี้ออกไปอีกหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งคันเข้าเส้นชัยไม่ทัน เพราะฉะนั้นไปลุยกันต่อครับด่านต่อไป มาด่านสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมนี่วันนี้เล่นกันมาถึง5ด่านกันเลย <laughs> แต่ด่านนี้เท่าที่ดูผมคิดว่าคะน้ากับหมูเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยนะครับคงไม่มี <laughs> ด่านไหนที่ใช้ XA21 เนี่ยคือน่าจะยากทุกด่านนะครับคุณผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยว ยังไงครับ เทคเดียว แหมกะจะเทคเดียวผ่านสักหน่อย <laughs> เอาใหม่คุณผู้ชมตรงนี้ผมขอแก้ตัวยังไง ถึงอยู่นะครับนั่นแหละ เยี่ยม เฮ้ยเหมือนจะเทคเดียวหรือเปล่านะครับครั้งนี้เดี๋ยวไม่นะคุณผู้ชมถามจริงคือ ยังได้นะครับไม่ คะน้ากับหมูอยู่ตรงไหนคุณผู้ชมอย่า คะน้ากับหมูคุณผู้ชมคะน้ากับหมูท่องไว้ โอเคค่อยๆนะครับแต่ผมคิดว่ามันไปแบบค่อยๆไม่ได้แน่นอน คือ ผมคิดว่ามันน่าจะกระโดดอีกข้างหน้านะครับมายังไงนั่นแหละผมว่าแล้วนะครับ yes <laughs> ได้มาแล้วนะครับคะน้ากับหมู โชคดีครับอีก2คัน <laughs> ซึ่งตอนนี้เหลือ เดี๋ยว อีก1คันออกไปตอนไหน <laughs> เดี๋ยว ออกไป2คันเลยเหรอถามจริง <laughs> ตอนแรกคือออกไปแค่คันเดียวนะครับคุณผู้ชมแต่ไงกลายเป็นว่าออกไปถึง2คัน <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า